ชื่อวิเลพรสวภาผู้อำนวยการโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงเรียนฝึกอาชีพหลวงพ่อทวีศักดิ์สังกัดสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตั้งอยู่ในเขตหนองแขมรับผิดชอบ ในการฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน ในปัจจุบันนี้เราฝึกสอนอาชีพในหลักสูตรระยะสั้น 200 ชั่วโมง และก็ 48 ชั่วโมง ในหลักสูตร 200 ชั่วโมง เราจะสอนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีรอบเช้ารอบบ่าย และก็รอบค่ำ ส่วนหลักสูตรวันอาทิตย์จะเป็นหลักสูตร 48 ชั่วโมง และหลักสูตร 60 ชั่วโมง ปัจจุบันนี้ที่เราเปิดหลักสูตรใหม่ก็อย่างเช่นหลักสูตรบาริสต้า ตัดขนสุนัข หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ และประดิษฐ์ของที่ระลึกและของชำร่วย โรงเรียนมีโครงการที่จะเปิดนครพันธ์เป็นแห่งที่ 3 ของสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ต้องการที่จะให้ผู้เรียนได้เรียนและมีการฝึกปฏิบัติจริงก่อนที่จะไปประกอบอาชีพ ในการเปิดร้านนครพันธ์ของเราเราจะมีการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ โดยนักศึกษาวิชาอีคอมเมิร์ซของเรา เราตั้งเป้าว่าจะมีในการทดลองเปิดหลักสูตร บาริสต้า หลักสูตรตัดผมชาย แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝีมือนักเรียนทุกๆหลักสูตรที่มีการเปิดสอนในโรงเรียนฝึกอาชีพของเรา นโยบายในการเปิดนครพันธ์ของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร นอกจากว่าเราจะให้ประชาชนผู้สนใจมาเลือกซื้อสินค้าหรือเลือกใช้บริการที่โรงเรียนฝึกอาชีพแล้ว เรายังมีนโยบายที่จะบริการผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะ เราจะให้ฝ่ายวิชาการดำเนินการติดตามผลการเรียนของผู้เรียนว่าเรียนแล้วสามารถจะนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้จริงหรือไม่ ถ้า ยังไม่สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ เราจะดำเนินการปรับหลักสูตรให้ทันสมัย ให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ สามารถที่จะถามข้อมูลได้ที่รองฝ่ายวิชาการและรองฝ่ายวางแผนค่ะ
ทิติยาพรถ้วยทองนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ค่ะ
รายละเอียดของโรงเรียนมีอะไรบ้างครับคือประมาณแบบว่าหลักสูตรที่เปิดสอนมียังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักสูตรที่เปิดในโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ประเภทวิชาด้วยกันนะคะ ก็จะมีหมวดประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาคหกรรม
ครับ ครับ
ประเภทวิชาพาณิชยกรรม
ครับ
ประเภทวิชาศิลปกรรม แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งหลักสูตรแต่ละอย่างเนี่ยเราจะมีจำนวนชั่วโมงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ครับ
ในปัจจุบันนะคะโรงเรียนฝึกอาชีพของเราที่ทำการเรียนการสอนกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตร 200 ชั่วโมง
ครับ
หลักสูตร 120 ชั่วโมง แล้วก็หลักสูตรระยะสั้นนะคะ ที่สอนในวันอาทิตย์เป็นหลักสูตร 48 ชั่วโมงค่ะ
ครับผมอยากทราบว่าโรงเรียนอยู่ที่ไหนและสามารถเดินทางได้ตรงไหนบ้างครับ
ครับผม
ทางใดบ้างประมาณนี้ครับ
ครับ โรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับของเราตั้งอยู่ที่ หนองแขมนะครับ อยู่ในสถานที่นะครับก็คือบริเวณวัดศรีนวลธรรมวิมลนะครับ
อืม
เพชรเกษมซอย 81 นะครับแขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งในปัจจุบันก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสะดวกนะครับก็คือ ใช้ปอ 80 นะครับเดินทางมาถึงที่โรงเรียนได้เลยครับ
อืมครับ ครับแล้ว เมื่อถ้าเราจบไปแล้วอะครับ
ครับ
เราสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
ครับ จากหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับเรามีระยะเวลาในการเรียนเนี่ยนะครับ 80% เป็นการเรียนภาคปฏิบัตินะครับแล้วก็
ครับ
20% เป็น เนื้อหาที่เป็น ด้านการเรียนการสอนนะครับที่เป็นด้านวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรทุกหลักสูตรเนี่ยเราจะมีการฝึกนะครับอยู่ที่ 80%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าในแต่ละวิชาเราสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ
ครับ
หลักๆส่วนหนึ่งก็คือ สามารถที่จะนำวิชาต่างๆเหล่านี้นะครับไปช่วยในการ ประกอบอาชีพนะครับที่เป็นอาชีพหลักได้นะครับส่วนหนึ่ง ยังสามารถที่จะ ไปประกอบอาชีพเป็นลักษณะของอาชีพเสริมนะครับหรือว่าช่วยลดรายจ่ายในครอบครัวได้ครับผม
ครับ ครับ